อันนี้หลายคนที่เคยถามเมื่อครั้งก่อนว่า ทำไมท่องอะไรแล้วจำอะไรไม่ค่อยได้ นะ อันนี้พระเจ้าตรัสบอกเหตุปัจจัยเอาไว้ นะ พวกพราหมณ์เนี่ยสาคารวะเนี่ย สาคารวะเนี่ยเขาเข้าไปแล้วถามพระศาสดา อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มนต์ที่แม้บุคคลที่ทำการสาธยายไว้นานไม่แจ่มแจ้ง ในบางคราวไม่ต้องกล่าวถึงมนต์ที่มิได้กระทำการสาธยาย และอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้มนต์ที่มิได้สาธยายเป็นเวลานาน ก็ยังแจ่มแจ้งในบางคราว ไม่ต้องกล่าวถึงมนต์ที่ทำการสาธยาย ไอ้ที่ไม่ค่อยได้สาธยายแจ่มแจ้ง นะ อะไรที่สาธยายนานๆเนี่ยกลับไม่แจ่มแจ้งมันอะไรมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอืม พระองค์ตรัสในเรื่องของ นิวรณ์ห้านะ นะ กามราคะนะ พยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะ นะพวกนี้ กามราคะพยาบาท นะ ถีนมิทธะ แล้วก็ส่งอุปมา อันนี้พวกเราบางคนก็อาจจะ ได้ยินได้ฟังกันแล้วนะ ในกรณีของ ผู้ที่ มีจิต เพลิดเพลินในความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยพระองค์จะเปรียบเหมือนจิตที่ ละคนด้วยสีคลั่งสีเหลืองสีเขียวสีแดงอ่อนนะ น้ำมันมีสีส่องดูเงาหน้าก็ไม่ชัดอืม เป็นอย่างนี้ ส่วนเวลามีพยาบาทหรือความโกรธเนี่ยเปรียบเหมือน ภาชนะน้ำที่มี ความร้อนเพราะไฟมันจะเดือดพล่าน ปุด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 ตลอดก็ส่องเงาดูหน้าไม่ชัดอีกนะ ส่องเงาไม่ได้นะไม่เห็นเงาหน้าของตนเอง นะ นี่กรณีพยาบาทนะ กรณีของถีนมิทธะ ความง่วงเหงาหานอนจิตที่เสื่องซึมมึนชา เปรียบเหมือนภาชนะ ใส่น้ำอันสาหร่ายและจอกแหนปกคลุมไว้ ซึ่งจะไปสอดรับกับพระสูตรอื่นๆที่พระองค์ตรัสในเรื่องนี้ว่าเป็นเครื่องคลุมเครื่องกั้น นะ เหมือนบุรุษนอนเอาผ้าคลุมศีรษะเอาไว้แล้วบอกว่าอยากจะไปฝั่งโน้นแต่ก็นอนเอาผ้าคลุมศีรษะแล้วมันจะไปได้ยังไงนะอย่างนี้ ส่วนฟุ้งซ่านเนี่ยพระองค์อุปมาเหมือน ภาชนะใส่น้ำ อันลมพัดต้องแล้วหวั่นไหวกระเพื่อมเป็นคลื่น นะ ก็จะมองดูเงาหน้าตนเองไม่ชัดอีกเหมือนกัน นะ นี่กรณีของ นะ อุทธัจจะความฟุ้งซ่าน เหมือนลมพัดผิวน้ำ กระเพื่อมเป็นคลื่น นะ วิจิกิจฉา เปรียบเหมือนภาชนะใส่น้ำที่ขุ่นมัวเป็นเปลือกตม อันบุคคลวางไว้ในที่มืด ขุ่นมัวด้วย เป็นเปลือกตมด้วยและวางไว้ในที่มืดด้วย นะ ก็มองไม่เห็นเงาหน้าของตน นะ ดังนั้นกรณีนิวรณ์ห้าถ้าเรายังไม่ละ ความทรงจำจะไม่ดี อืม นะ สรุปง่ายๆ ทีนี้นิวรณ์ห้าจะละยังไงก็มาอยู่กับอานาปานสติรู้ลมหายใจเข้าออกมีอารมณ์อันเดียว ขณะอยู่กับลมหายใจ อกุศลทั้งห้าจะดับไปโดยอัตโนมัติ นะ พอนิวรณ์ห้าดับไปจิตตั้งมั่นมากขึ้นมีอารมณ์เดียวมากขึ้น การทรงจำมาเอง นะ การได้ยินได้ฟังแม้เพียงครั้งสองครั้ง ก็ทรงจำได้แม้ยาวนาน นะ ที่บอกว่ามนแม้ไม่ค่อยได้สาธยาย ก็ ยังจำได้ ไม่ต้องกล่าวถึงมนที่สาธยายเป็นประจำ นั่นยิ่งแม่นเปี้ยเลยนะอย่างนี้ อืม นะ ดังนั้นพวกเราก็ต้องกลับไปทำอะไรทำสมาธิ เจริญอานาปานสติ และการทรงจำจะดีขึ้นมาเองเห็นไหมเป็นอย่างนี้ ในเรื่องที่ยากๆข้าบดีคนนี้กับทีฆตปัสสี ถามพระพุทธเจ้าในเรื่องของกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเนี่ยว่าอันไหนแรงที่สุด ซึ่งพระเจ้าจะยืนยันว่ามโนกรรมใช่ไหมอ่า อันนี้เรื่องที่ละเอียด แยบคายมากๆเนี่ยพระเจ้าจะตั้งเงื่อนไข นิดหนึ่ง นะ พระเจ้าบอกว่า บอกข้าบดีถ้าจะโต้เรื่องนี้นะ ถ้าแลท่านจะพึงมั่นอยู่ในคำสัตย์เจรจากัน เราทั้งสองพึงเจรจาปราศัยกันได้ในเรื่องนี้ อืม ขอเงื่อนไขก่อนว่าต้องอยู่ในคำสัตย์เท่านั้นนะ คำพูดต้องเป๊ะ และเราจะเจรจากันได้ ถ้าเรื่องละเอียดมากๆนี่คำต้องเป๊ะละอืมพระเจ้าจะตัดอย่างนี้ก่อน ข้าบดีคนนี้ก็บอกว่าข้าพเจ้าจักมั่นอยู่ในคำสัตย์เจรจากันขอเราทั้งสองจงเจรจาปราศัยกันในเรื่องนี้เถิด แล้วก็ถามเรื่องกรรมนี่แหละนะเพราะเรื่องเรื่องกรรมตัวนี้กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนี่ละเอียดนะ ดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวโยมไปอ่านเองนะเพราะว่า ถ้าฟังแล้วใคร่ครวญมันยากต้องค่อยๆแกะแกะทีละนิดนะอืม แต่อยากจะให้ ทราบถึง เงื่อนไขในการคุยกันในเรื่องที่ละเอียดปราณีตมากๆเนี่ยจะต้องมั่นอยู่ในคำสัตย์ พูดอย่างไรต้องเป๊ะอย่างนั้นเนี่ยแล้วพระเจ้าถ้าดูในท้องเรื่องเนี่ย เวลาเขาพูดแล้วเขาสับสนเองเนี่ยพระเจ้าจะย้อนกลับมาเนี่ยคำพูดของท่านเมื่อก่อนกับตอนนี้ขัดแย้งกันละ เพราะคนคนเดียวที่ทำคำพูดได้ไม่ขัดแย้งกันคือตถาคตพระพุทธเจ้า นะ ดังนั้นเรื่องการกำหนดคำพูดเนี่ยละเอียดมาก ขนาดพวก พวกนิครนหรือปริพาชกถามมายาวๆเนี่ยพระเจ้าเนี่ยสามารถทวนคำถามของเขาได้หมด นะ ซึ่งเจอขนาดนี้นี่โยมไปโต้วาทะกับใครเราพูดอะไรไปเขาทวนคำพูดเราได้หมดนี่น่ากลัวนะ ความจำก็ดีมากเลยเป๊ะมากเลยนะ <laughs> พระเจ้าสามารถเก็บรายละเอียดได้ทุกคำนะอ่าเนี่ย ผลที่สุดเอ่อเขาก็ยอมพระศาสดานะในเรื่องนี้อืม พระเจ้าก็จะยกตัวอย่างนะต่างๆว่า มโนกรรมเนี่ย แรงที่สุดด้วยเหตุผลอะไรบ้าง นะ อืม ทีนี้ คบดีคนนี้ พอฟังพระพุทธเจ้า นะ ในเรื่องของกรรมเกิดความเลื่อมใส ทีก็ตปัสสีพอฟังพระเจ้าอย่างนี้หลีกไป ไม่ใคร่ครวญต่อนะ ข้าบดีคนนี้ถามต่อ พอถามต่อปุ๊บพระเจ้าเห็นแล้วมีอุปนิสัยมีปัญญา อธิบายให้แต่ตั้งเงื่อนไขนะท่านตั้งท่านต้องอยู่ในคำสัตย์นะ อ่าแล้วเราจะตอบตรงเนี้ยเจรจากันได้ พอตอบไปเสร็จปุ๊บข้าบดีคนนี้เกิดความเลื่อมใส ประกาศตนถึงสรณะพระเจ้ารับไหม พระเจ้าเตือนก่อน อ่า พระองค์บอกว่า นะ ข้าบดีเขาบอกว่าเขาจะถึง อุบาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะตลอดชีวิตนะนะ ในคำกล่าวที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว พระเจ้าบอกดูก่อนข้าบดีท่านจงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำการที่มนุษย์ผู้มีชื่อเสียงเช่นท่านใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำเป็นความดี เตือนก่อนด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งศรัทธานะใคร่ครวญให้ดีก่อนนะอืม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม้ด้วยเหตุที่พระผู้มีพระภาคตรัสกับข้าพระพุทธเจ้าอย่างนี้ว่าดูก่อนข้าบดี ท่านจงใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำการที่มนุษย์ผู้มีชื่อเสียงเช่นท่านใคร่ครวญเสียก่อน แล้วจึงทำเป็นความดีนี้ข้าพุทธเจ้าชื่นชมยินดีต่อพระผู้มีพระภาคมากขึ้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยว่าพวกอัญญาเดรัจฉี ได้ข้าพระเจ้าเป็นสาวกแล้วจะพึงยกธง นะ ปรากฏเที่ยวไปตลอดบ้านนาลันทาทั้งสิ้น ซึ่งจะเป็นเหตุ ได้รู้กันว่าอุบาลีข้าบดีถึงความเป็นสาวกของพวกเราดังนี้ นิครนเนี่ยพอเขาได้คนนี้เป็นสาวกเขาเที่ยวประกาศเลยว่าคนนี้เป็นสาวกของเขาละ อืม แต่พอคนนี้มาศรัทธาพระศาสดา ประกาศตนจะเป็นสาวกของพระศาสดาพระศาสดากลับยังไม่รับบอกเตือนก่อนนะให้ชะลอไว้ก่อนอืม ก็เลยมีความเลื่อมใสยิ่งขึ้นไม่ได้อยากจะได้ลูกศิษย์ใช่ไหมไม่ได้อยากให้คนมาเป็นสาวกแต่อยากให้รู้เนื้อธรรม นี่ประเด็นสำคัญคือตรงนี้นะ อืม โต้กันอย่างนี้สามรอบพระเจ้าเตือนสามครั้งนะเห็นนะคิดให้ดีก่อนนะพิจารณาให้ดีก่อน เขาก็ยังยืนยันประกาศตนเป็น นะ อุบาสกนะถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะตลอดชีวิต พระเจ้าบอกดูก่อนข้าบดีตระกูลของท่านเป็นดุจบ่อน้ำของพวกนิครนมานานแล้ว อืม นี่อีกสำนวนหนึ่งนะที่ โอ้โห นะ ตระกูลของท่านเป็นดุจบ่อน้ำของพวกนิครนมานานแล้วท่านพึงสำคัญบิณฑบาต อันท่านพึงให้แก่นิครนเหล่านั้นผู้เข้าไปถึง นะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแม้ด้วยเหตุนี้พระผู้มีพระภาคตรัสกับข้าพระเจ้าอย่างนี้ว่า ดูก่อนข้าบดีตระกูลของท่านเป็นดุจบ่อน้ำของพวกนิครนมานานแล้วท่านพึงสำคัญบิณฑบาต อันท่านพึงให้แก่นิครนเหล่านั้นผู้ไปถึง นะ ข้าพระเจ้ายิ่งชื่นชมยินดีต่อพระผู้มีพระภาคมากขึ้น ข้าพระองค์ผู้เจริญข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระเจ้าได้ฟังคำนี้มาว่า พระสมณะโคดมตรัสอย่างนี้ว่า ควรให้ทานแก่เราเท่านั้น ไม่ควรให้ทานแก่คนเราอื่นควรให้ทานแก่สาวกทั้งหลายของเราเท่านั้น ไม่ควรให้ทานแก่สาวกของผู้อื่น ทานที่บุคคลให้แก่เราเท่านั้นมีผลมากทานที่ให้บุคคลให้แก่สาวกของผู้อื่นไม่มีผลมากแต่ความจริง พระผู้มีพระภาคยังทรงชักชวนให้ข้าพระพุทธเจ้าให้ทานแม้ในพวกนิครน อืม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็แต่ว่าข้าพระเจ้าจักทราบการอันควรในการให้ทานนี้ ข้าพระเจ้าขอถึงพระผู้มีพระภาคพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะครั้งที่สามตลอดชีวิตอืมนะ แล้วพระเจ้าก็เตือน นะในครั้งที่สามก็เตือนเนี่ยนะ ท่านเนี่ยเป็นดุจบ่อน้ำของนิครนนะ เขาเนี่ยมีอะไรก็มาขอที่ท่านนะ ท่านพิจารณาให้ดีนะ นะว่า ท่านควรจะให้ทานแก่เขาอย่างไรไม่ได้ห้ามแต่ ให้พิจารณาถึงการให้อย่างนี้ ก็เหมือนกับที่ปิดประตูแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ให้นะ แต่อยากจะได้อะไรก็ก็แบ่งปันให้ ซึ่งจะไปสอดรับกับนาดีนาปานกลางนาเลว นะ นาดีเราก็หว่านเต็มที่นาปานกลางส่วนนาเลวก็ หว่านบ้างไม่หว่านบ้างนะให้พวกนกพวกกากินไปอย่างนี้อืม แล้วก็ตรัสแสดงอนุปุพพิกถา นะ อืมแก่อุบาลีข้าบดี นะ อุบาลีข้าบดีก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นโสดาบัน นะอืม แล้วก็กราบทูลลาพระศาสดาไป นะอืม เรื่องนี้ก็ เอ่อ ประเด็นคำพูดที่สำคัญสำคัญก็เรื่องของ พระสมณโคดมมีมายาคำว่ามายาเครื่องกลับใจ คำว่ากษัตริย์ทั้งปวงหรือข้าบดีทั้งปวงเนี่ยพึงกลับใจด้วยมายาเครื่องกลับใจเช่นนี้นะจะประเสริฐ การปิดประตูนิครนเปิดประตูแก่ภิกขุ นะ นิครนเนี่ยมั่นใจอุบาลีข้าบดีจะไปยกวาทะสมณโคดมแต่กลับถูกสมณโคดมเนี่ย ยกวาทะมาให้แล้วดึงกลับมาเป็นสาวก ดังนั้นที่นึกเหมือนกับพระศาสดาส่งอรหันตสาวกหกสิบรูปไปประกาศธรรม ถ้าภิกขุสาวกหกสิบรูปไปประกาศธรรมในครั้งแรกที่พระเจ้าส่งไป แล้วถูกพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นทำให้กลับใจหมด นะเสร็จเลยไหม ศาสนาไปต่อไม่ได้ นะอ่า ดังนั้น พระศาสดาส่งใครไปเนี่ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจไม่มีพลาดนะอืม แล้วก็ได้เรื่องของการที่ มนุษย์ที่มีชื่อเสียง เข้ามาศรัทธาเนี่ย นะ ก็ นะ อย่าลุ่มหลงนะ เหมือนพวกนิครนพอมีใครเข้ามาศรัทธาปุ๊บก็ โอ้โหประกาศนะ ถือธงยกชูเลยนะ แต่อันนี้ก็มีการเตือนก่อนบอกก่อน เห็นลักษณะการเตือนอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งที่ข้าบดีคนหนึ่งเนี่ย ผู้เจ้าไปกับหมู่สาวกเนี่ยพันกว่ารูป แล้วก็ฟังธรรมเกิดความเลื่อมใส บอกจะ ถวายอาหารแก่พระศาสดาและสาวกในวันรุ่งขึ้น ผู้เจ้าก็เตือนบอก สาวกมีมากถึงพันกว่ารูปนะที่มาเนี่ยพิจารณาให้ดีก่อน เตือนสามรอบเขาก็บอกว่าเขาสามารถ พันกว่ารูปพรุ่งนี้เขาจัดแจงได้นะอ่า เพราะบางที คิดลวกๆไม่ทันนะผู้เจ้าก็ต้องให้แน่ใจว่าพิจารณาดีแล้วหรือเปล่าอย่างนี้ แล้วก็สำนวนในเรื่องของตระกูลท่านเป็นดุจบ่อน้ำของนิครน